สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของราศีถัดไป <laughs> ราศีเมถุน 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนาค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว ไปหาดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะคะ โอเคไหม อ่ะ มาดูกันซิว่า 1-16 สิงหานี้ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ อาจารย์ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆดูพ่อไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นเลย ดูได้หมดละค่ะ ดูไปเถอะ อาจารย์อ่านทั้งการงาน การเงินชีวิตรัก เน้นๆที่ชีวิตรักของคุณนะคะ เมถุนจ๋า อาจารย์วางไพ่ก่อนนะคะ โอเค มา ไพ่ใบแรกหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักของคุณเลย แล้วก็ ความรู้สึกของคุณในด้านของการงานการเงินแล้วก็ชีวิตรวมๆนะ แล้วก็คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตแนวโน้มจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกได้ Knight of Swords อัศวินถือ ดาบ ช่วงนี้ชีวิตของคุณมีการต่อสู้ดิ้นรน ฝ่าฟันเหนื่อยหนักหน่อยมีภาระให้คุณต้องจัดการหลาย ๆ อย่างเลย เริ่มมีปัญหาเริ่มมีปัญหามาเล็ก ๆ น้อย ๆ อาจจะเป็นปัญหาของเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลอย่างเช่นการเงินอะเนาะ มันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายเล็ก ๆ น้อยๆจ่ายนู่นจ่ายนั่นจ่ายนี่ต้องฟักจ่ายอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นนะคะ เหนื่อยหนักไปหมด แต่ก็หยุดไม่ได้ หยุดที่จะ หยุดจะหยุดพักจะเหนื่อยหยุดได้แต่หยุดได้ไม่นานมากนักหรอกเพราะว่ามันต้องฝ่าฟันลักษณะของการฝ่าฟันให้ระวังเรื่องของการบัญชีเรื่องการเงินที่จะวุ่นวายหน่อยละกันนะคะรายได้ที่มีเข้ามาก็ต้องจ่ายออกจ่ายออกประมาณนั้น การเงินล่ะการเงินอยู่ใน การงานอยู่ในงานหนักรายได้ก็พอมีนะคะแต่ว่ามันมีปัญหาให้คุณต้องแก้อยู่เสมอๆถ้าไม่อยากจะเหนื่อยมากก็วางมันลงมากวางมันลงบ้างก็ได้ประมาณนั้น คือมันยังหนักยังเหนื่อยสำหรับคุณอยู่นะชั่วโมงนี้นะคะ มีด่านที่คุณต้องมันเป็นด่านทดสอบของคุณที่ต้องทดสอบทั้งความเข้มแข็งในด้านจิตใจร่างกายเลยทีเดียวนะคะ ในด้านความรักล่ะในด้านความรักก็ระวังความขัดแย้งเกิด ปะทะคารมกับคนรอบข้าง เช่น คนที่ทำงานลูกน้อง อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะ คนที่เป็นอายุน้อยกว่าหรือไม่ก็อาจจะมีขัดแย้งกับคนรัก ประมาณเหมือนแบบยอมหักไม่ยอมงอเหมือนกัน คุณจะยืนหยัดอยู่ในที่ของคุณเองนะคะ คุณจะตั้งมั่นและยืนหยัดอยู่ในที่ของคุณเอง The Emperor ที่ผ่านมาเป็น The Emperor อะ Emperor เป็นผู้ที่คุณอาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ อาจจะทำงานในองค์กรใหญ่ ๆ อาจจะ หาทางกำลังหาทางออกให้กับตัวเองอยู่ ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่มันถาถมจิตใจของคุณอ่ะกำลังหาทางออกอยู่ค่ะ การนิ่งเฉยกับอะไรก็ตามเพื่อหาทางออกเพื่อแก้ไข คุณอาจจะคุยกับราศี เมษราศีกันย์ ราศีสิงห์ ไพ่ยังบอกว่าคุณต้องอดทนสักหน่อย ไพ่บอกว่าคุณจะต้องอดทนอย่างชาญฉลาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะรับรู้ข่าวร้ายการส่งงานไม่ทัน การ control งานของคุณอาจจะส่งงานไม่ทันมีปัญหาอยู่เนืองๆมีคนทรยศหักหลัง กล่าวว่าร้ายอิจฉาคนอิจฉาริษยาระวังด้วยนะคะ คนว่าร้ายเยอะคนแทงข้างหลังเยอะทีเดียว คนรอบข้างไม่ค่อยหวังดีสักเท่าไหร่นะคะ รอสักนิดนึงงานที่คุณทำรอสักนิดนึง10 ดาบ ในบางคนอาจจะตกงานก็ได้นะคะ ในบางคนอาจจะตกงานแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะ ระวังด้วยเรื่องงานที่ผิดพลาด อาจจะนำมาสู่การตกงานได้อย่างกระทันหันเลย ในด้านของความรักล่ะในด้านของความรักยังต้องอดทนนิ่งเฉยเงียบงัน อยากทักใครเข้าไป ก็อยากทัก กำลังมั่งมองงูสัมกำลังมั่งนั่งมองดูความสัมพันธ์นั้นอยู่ว่า อยู่ตรงนี้ทำไม เรายืนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร ความเจ็บที่เราได้รับมันเกินที่จะยืนอยู่อีกไหม คุณกำลังคิดอยู่กำลังคิดทบทวนในเรื่องของต่างๆ เมื่อในอดีต อาจจะเป็นอดีตของความผูกพัน อาจจะดูความรัก เรื่องนี้ว่าความรักที่มันมีเนี่ย มันเป็นรักที่เป็นความรักหรือเป็นความทุกข์กันแน่ บางคนก็จบกันไปแล้วก็ยังเจ็บอยู่เลย ยังคงยังความทุกข์กายทุกข์ใจ เขาอาจจะแทงข้างหลังคุณนะ เขาอาจจะแอบไปคบคนอื่น โดยที่ไม่บอกให้คุณรู้ก็ได้ หรือเขาอาจจะแอบคบแอบคุยกับคนอื่น โดยที่คุณไม่รู้แล้วพอมารู้ ก็อาจจะ มีปากเสียงแล้วจบ มีคนทำอะไรลับหลังอะคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง Queen of Swords The Sun สี่ถ้วย Queen of Wands แล้วก็ The Moon เขามีความสุขได้โดยที่ไม่มีคุณค่ะ The Sun เขามีความสุขได้ บางครั้งมันก็เบื่อหน่ายเหมือนกันคนคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์ดี เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ปิดบังซ่อนเร้น แอบแอบอะไร หรือเขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคุณไพ่เป็น vice versa ได้นะคะ เขาอยากจบความสัมพันธ์แล้ว The World การจบจากบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่ง แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ Knight of Pentacles Page of Pentacles King of Cups 10ถ้วย ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีคนที่รักครอบครัวมากๆ และไม่สามารถเลือกความสัมพันธ์นี้ได้ เลือกทำอะไรได้ เลือกจะทำอะไรได้ไหมไม่ได้ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นภาพลวงตาของคุณก็ได้นะ เป็นภาพลวงตาที่ไม่อาจจะไขว่คว้าได้ เป็นแค่ในความคิดจินตนาการความหวังก็เป็นได้ ความสัมพันธ์ไปแบบเรื่อยๆ เจ็บก็เจ็บเรื่อย รักก็รักเรื่อยๆ อยู่อย่างนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ เขาคิดยังไงกับคุณ The High Priestess บางคนเกิดการทะเลาะกันค่ะ เกิดการทะเลาะกัน มีความบาดหมาง มีความขัดแย้ง และมีใครสักคนเดินจากไปกับความสัมพันธ์นี้ อารมณ์ของคนรักของคุณออกจะเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนไบโพล่า เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่จะไม่ทำอะไร ใครมีครอบครัวแล้วคะ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขา Justice บางคนอาจจะได้คุยกันหาข้อตกลงร่วมกันนะ เตรียมเพสระวังนะคะ บางคนถ้าเกิดว่าอยู่ในอาการของถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครระวังก่อเกิดการตั้งครรภ์คุณบอกว่าความสัมพันธ์นี้บางทีมันมีความขัดแย้ง คุณต้องคิดไตร่ตรองให้ดี ว่าคุณอยากมีเขาไว้ หรือว่าไม่อยากมีแต่คุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วก็ได้นะ คุณอาจจะมีคนข้างกายอยู่แล้ว คุณก็กลับมารักตัวคุณเอง เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเอง นะจ๊ะ ขอดูเมถุน ขอดูคนที่เบรกกันไป คนที่เลิกกันไป คนที่ไม่คบกัน คนที่ไม่คุยกัน คนที่นิ่งๆ ทะเลาะกันแล้วก็นิ่งเฉยใส่กัน ความสัมพันธ์แบบนี้มีโอกาสกลับมาพัฒนาได้ไหมคะ จากไปแล้วแต่ก็ยังอะไรอาวรณ์จากไปแล้วก็ยังทำยังความทุกข์กายทุกข์ใจ The Devil คุณอาจจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้ว ความรักนี้ได้จะเป็นความรักที่ไม่สามารถตัดกันขาด ตัดกันไม่ขาดในใจ ยังเป็นความผูกพัน เป็นความโหยหา เป็นโซ่ตรวนที่คล้องใจ คล้องความรู้สึก บางทีมันอาจจะเป็นที่ความรู้สึกนึกคิด บางคนอยากไปบวชแล้วค่ะ The Hermit บางคนคุยกับราศีกันย์ ราศีพฤศจิก มีใครจะทักมา Temperance ความรักนี้มีแต่ทุกข์ค่ะ บอกเลยนะ ไพ่บอกว่าทำใจ ทำได้อย่างเดียว ทำใจ ทำใจยอมรับ เขามีคนอื่นแล้วหรือยังคะ คนที่คุณไปชอบเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า เขามีครอบครัวแล้วไหม ความรักที่บางคนรักกันต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม รักทางไกล รักที่ เขามีครอบครัวแล้วเนาะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือคนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวมาก ความชัดเจน คนฉลาด ประมาณนั้น คุณล่ะ มีคนอื่นไหม คุณอยากได้โอกาสกับความสัมพันธ์ คุณบอกคุณรักเขา แต่เขาทำอะไรลับหลังคุณนะเขาแทงข้างหลัง เขาไม่ซื่อ เขาพูดปด แต่คุณคิดถึงเขามากนะ อ่ะ ขอดู เขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกอะไร เขาฝากบอกได้ เขาจะฝากบอกว่า The Fool ค่ะ รักที่เป็นอิสระ รักที่เขาอยากกลับมานะ แต่เขาไม่ตัดสินใจเลือก เขาเลือกคุณไม่ได้ เขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ คุณอยากได้อะไร เขาให้ไม่ได้ เขาทำให้ไม่ได้ เขารู้ทุกอย่างแหละ คุณล่ะคะ ขอไพ่5ใบ ฝากบอกได้ จะฝากบอกว่าเหนื่อย เสียใจทุกข์ทรมาน ความรักยังคงอยู่ที่ยังเฝ้ารอ คุณรอตัวเองที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่การกลับมานั้นคุณกับเขายังคงความทะเลาะกัน ต่อให้กลับมากี่ครั้งกี่หน ก็ยังทะเลาะกันอยู่ดี ความรู้สึกที่มันเริ่มขัดแย้งกันแล้วน่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ ไพ่แนะนำ โฟกัสกับงานแล้วกัน เงินงาน The Empress ใครคือ The Empress คุณคือ เขาคือ The Empress ของคุณ หรือคุณมี The Empress แล้ว หรือคุณคิดว่าคุณเป็น The Empress คะ ความรักจะกลับก็ไม่ได้ จะไปก็ไม่ถึง มีความขัดแย้งในตัวตน กลับรักตัวเองก็จริง ถึงจะมีช้อยเยอะก็จริง ถึงจะมีตัวเลือกก็จริง แต่คุณก็ยังหลุดจากวงจรเหล่านี้ไม่ได้ เป็นวังวนแห่งความรู้สึกที่มันแย่กับตัวคุณเอง เป็นความทุกข์ที่อยู่ในใจของคุณเอง บางทีทุกข์อ่ะมันก็เกิดจากจิตใจของเรา เกิดจากกิเลสของเรา เกิดจากความต้องการของเรา เพราะฉะนั้นเริ่มต้นใหม่ซะ เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเอง เริ่มต้นใหม่กับชีวิต ถ้าเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า สิ่งที่คุณเผชิญมาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะทะเลาะกันเรื่องอะไร ปัญหาไม่ได้ถูกแก้ค่ะ ปัญหายังคงเป็นปัญหา เพราะปัญหานี้ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ โอเคไหมเมถุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้า ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ ดูแลสุขภาพ ดูแลตัวเองด้วย ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไป ให้ได้นะคะ มีคนมาไอ้นี่กับอาจารย์ตรงนี้อ่ะขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ